จ่ายเท่าไหร่ฐานกรองน้ำมันเครื่องรั่ว สวัสดีครับผมบุ๊กจากช่อง Book Car Story ครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตการเปลี่ยนหรือการซ่อมฐานกรองน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ ซึ่งจะมีการซ่อมอยู่สองแบบนะครับ ตัวแรกก็คือการเปลี่ยนทั้งชุดฐานกรองน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ซึ่งจะมีราคาของเทียบอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ของแท้นะครับ แท้วัดสมจะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆถึงหมื่นปลายๆแล้วแต่เพื่อนจะหาอะไรได้นะครับ ส่วนการซ่อมในแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนปลักเกนแล้วก็โอริงนะครับ ซึ่งราคาปลักเกนกับโอริงเนี่ยรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ ส่วนค่าแรงนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วแต่เพื่อนจะหาได้นะครับ ส่วนการซ่อมนั้นจะเป็นการรื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะต้องรื้อพวกส่วนที่อยู่ใต้กรองอากาศตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกข้างล่างนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยรื้อเกือบหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็หาอู่ที่ค่อนข้างเก็บงานได้ดีหน่อยนะครับ ก็จะไม่มีไม่เป็นปัญหาในอนาคตนะครับ แล้วก็ส่วนเพื่อนคนไหนที่เปลี่ยนออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นท่อฮีเตอร์ครับ ถ้ายังไม่เคยเปลี่ยนแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับ ท่อฮีเตอร์จะอยู่ที่ประมาณสองท่อนี่ประมาณสักเกือบ สามพัน บาทนะครับ ก็เปลี่ยนซะนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ได้ถอดแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ก็ถ้ามีปัญหาก็อย่าลากยาวครับ อาจจะต้องเสียเงินแสนกับการซ่อมแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ครับกับ Book Car Story ขับรถดีไม่ขี่รถพังครับ